สวัสดีครับ แซ่บริมคลองมาอีกแล้วมื้อนี้ครับ วันนี้เป็นวันที่ 25 ครับ ของใหม่มาใหม่เอี่ยมอ่องครับ ให้มันหักโลดรุ่นนี้วะ แต่ก่อนนี่เป็นท่อแป๊บครับ วันนี้เป็นสแตนเลสครับ เบิ่งเอา จักไผเป็นไผแล้วมื้อนี้ มั่นใจบ่ว่าสิบ่หัก <laughs> มื้อนี้จุดเดิมที่เดิมครับ พระราม 2 ครับ มาลองอัน
แก้ว
อันสแตนเลสแม่นบ่ ครับ นี่ครับ ของใหม่ครับ คุณดูมันสิเป็นจั่งใด ม่วนกรุบแล้วมื้อนี้ กำลังประกอบอยู่ครับตอนนี้ครับ มีที่พักใหม่ด้วยนะฮะตอนนี้ครับ กำลังเคลียร์ที่พักใหม่ครับตอนนี้ครับ ข้างนอกเขาตัดต้นไม้ถิ่มหมดครับ บ่มีดอนอยู่เลยบ้านนี้ เขาไล่ที่บ่วะ นี่แหละครับ นี่แหละ สงสัยเขาไล่ที่ <laughs> กำลังเคลียร์สถานที่นั่งอยู่ครับตอนนี้ ครับ มาประกอบ ประกอบอยู่ครับ กำลังเฮ็ดใหม่อยู่ เดี๋ยวประกอบอยู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ได้นวัตกรรมใหม่นะครับ ดูนะครับวันนี้ มีนวัตกรรมใหม่ ได้ปลามา2ตัวแล้วครับ วันนี้ลองเซิร์ฟดูนะฮะ วันนี้ลองขากล้องใหม่ ฮะ แล้วอยู่นี่อยู่ในนี่ วันนี้ดูลองกล้องใหม่นะครับ ยังไม่เท่าไหร่ทีนี้ลองดูอยู่นะฮะ นะครับ โอเคปลาเล็กปลาน้อย อันนี้ลองกล้องใหม่นะครับ สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
มั่นใจไหม วันนี้ความรู้สึกคุณกี่เปอร์เซ็นต์
ก็วันนี้ก็อาจจะไม่สูงเท่าไหร่ครับ เพราะมันครึ้มๆอ่ะ
บรรยากาศให้นั่นเนี่ยฮะ คือมาเงี้ยฮะ
แต่วันนี้ต้อง ไซส์ใหญ่ๆให้ได้แน่นอนครับ
เราเล่นคัดไซส์ใช่ไหม
ใช่ใช่เราดูกันได้ครับ
ครับอย่างนี้แหละครับแซบสไตล์ริมคลองฮะเราเล่นคัดไซส์ครับ ปลาเล็กไม่เอาครับ
หาแบบอนุรักษ์ครับหา กิน
ฮะ วันนี้ลองสูตรใหม่ๆเฮ้ยทำไมมันลอยขึ้นน่ะโอ้มันจมอยู่
เชือกยาว
เหรอ นี่ครับ วันนี้วันที่ 25 ฮะวันเสาร์ครับ ที่เดิมจุดเดิมครับ วันนี้ฮะ แต่ มันจะได้ไหม ต้องดูนะฮะ นี่ฮะ ฮัลโหลที่ท่าน ชัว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  โอ้ฮะ มันก็เหมือนเดิมแล้วครับได้ทีไม่ได้ทีนะฮะ อันนี้นะฮะ ต้องเข้าใจนะครับ อันนี้ที่หลบฝนหลบแดดนะครับ <laughs> เนี่ยฮะ ร้อนมากครับตอนนี้ฮะตอนนี้ที่หลบฝนนะครับ เพราะว่าข้างนอกเขาตัดไม้หมดเลยสงสัยเขาไล่พวกผมหรือเปล่าไม่รู้นี่ เฮ้ยนี่มาตกปลาบ่อย ไล่ เนี่ยความรู้สึกครับ นี่โควิดมาพิชิตปลานะฮะวันนี้ ความมั่นใจเต็มร้อย จะได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ บุญวาสนานำพาของวันนี้ เข้าแน่เข้าแน่เข้าแน่ ฮะ มันไม่ได้ตลอดหรอกครับ เรา วันนี้ดูนะฮะท้องฟ้าครับ มืดเลย ท้องฟ้ามืดครับวันนี้ เอาละครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ
แม่ครับผม
เดี๋ยวท่านถามความรู้สึกหน่อย เป็นไง
ปลาไซส์5 ขีดครับ
5 ขีดขึ้นนะ
ครับประมาณ
โอ้
3 ตัวโลครับ3
รุ่นนี้น้องรุ่นนี้
ตีไป3 ตัวโลเบาๆครับเบาๆ
คุยได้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  ได้แล้วฮะ ตอนนี้ฮะ เฮ้ย
ปลายอปลายอ
โอ้ ได้แค่เสียว ก็จะมีคน มา เล่นเหยื่อปลอมอยู่ฮะวันนี้ครับ ฝั่งโน้นก็จะมียกจอยคนหนึ่งนะครับ ขยายให้ดูเลย วันนี้ได้เร็วครับวันนี้ได้เร็วได้เร็ว วันนี้ได้เร็วครับ นี่ฮะ ก็ฝั่งโน้นก็จะมีคน นะฮะ ก็มีฮะฝั่งโน้นนะครับ ทำมาก่อนนะฮะ เขาก็ทำไปเรื่อยๆมาแต่เช้า
ปลามันกินเหยื่อ
เกี่ยวกับเหยื่อ
ฉันนั่งยกยออยู่ริมตลิ่ง
ปลามันมากินเหยื่อ
แปลกใจจริงๆปลามันติดยอ
นี่ถ้าไม่ได้เหยื่อมันก็ไม่ได้หรอกปลา
เออนี่เราจะไม่กินข้าวกันก่อน
ฮะ กินดิ เอาทิ้งยอไว้ก่อน
เอาละครับมาหนึ่งสองสาม ยาโว้เฮ้ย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  โอ้โห
เก็บยอแล้ว
เก็บแล้วครับฝั่งโน้นเก็บแล้ว
ทำไม
วันนี้เราใส่เบ็ดด้วยใช่ไหม
ไม่ใส่ครับ
ปักเบ็ดด้วยใช่ไหมใส่ปะ
ยอล้วนๆครับ
รอดูเซียนหน่อย
ต้องดูอารมณ์ โคตรเซียนครับ
อีกทีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เปลี่ยนมือแล้วครับ แห้วแห้วแห้ว วันนี้ไม่มีหักครับ เห็นไหมฮะได้เยอะนะครับวันนี้ได้เยอะได้เยอะมานานยังครับ มานานยังครับ
โอ้มาแต่เช้าแล้ว
เอาล่ะ
เดี๋ยวย้ายที่ก่อน
โอ้ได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 ้ นี่ก็ เซียนยกยอเหมือนกันครับ เขาเซียนยกยอ ทางนี้คือปรมาจารย์ยกยอนะฮะ เชื่อเชื่อเชื่อ อยากตักจังเลย
ปลาจะมาอีกแล้ว โค้งมาอย่างนี้
ฮะ
ปลามันจะออกมาปั๊บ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 ตีโค้งปั๊บ
เหรอโอ้ปลาโค้งหักศอกเหมือน เร็วเร็วเร็วช่วยอยากตักปลาจังเลย โอ้รุ่นนี้ได้หามเลยครับ ดูสิครับ รุ่นนี้ได้หามเลยครับ ว้าว โอ้คุ้มคุ้มคุ้มได้หามเลย เราจะหามไหม
หามแน่นอนครับ แต่ต้องไซส์ใหญ่กว่านี้
โอ้ดูสิครับนุ่นได้หามกลับเลยครับ โอ้
เลยทำให้เหมือนเขานะดิ
ดูครับ นู่นตักเอาแล้วครับ
เฮ้ยอย่าไป ดูเขา
<laughs>
ธรรมดาไป เนี่ย ขอเช่าเรือบ้านเจ๊
ฝนตกครับ คุณจะรออะไรอยู่ครับ
เดี๋ยวฝนตก
พี่ครับลุงเจ้าของรถไททันสีดำนะครับ
แต่ท่านไม่รู้ครับน่าจะอยู่ข้างหน้า ตอนนี้ฝนตกนะครับ อยู่ทำไมล่ะ